อยากผ่อนมือถือแต่ไม่มีบัตรเครดิตนะจะทำยังไงดี มานี่สิครับ ถ้ามี True Money Wallet ไม่ต้องง้อบัตรเครดิตอีกแล้ว จะเป็นยังไง คลิปนี้มาดูกันเลยครับ กับผ่อนมือถือง่ายๆด้วย True Money Wallet 0% ด้วยนะ ที่คุณอาจไม่เคยรู้ True Money Wallet มีวงเงินอนุมัติให้ผ่อนมือถือได้ จะซื้อมือถือรุ่นไหนก็ได้ 0% เฮ้ย สมัครง่ายมากนะ โดยเขากำหนดคุณสมบัติไว้ดังนี้ คุณต้องเป็นสัญชาติไทยอายุระหว่าง 20-60 ปี ผู้สมัครต้องมีรายได้ 8,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ สมัคร True Money Wallet พร้อมอีเมลที่สามารถติดต่อได้แล้วด้วยนะ ส่วนเอกสารก็ตามนี้เลยครับ มีบัตรประชาชนสลิปเงินเดือนหรือบัญชีเงินฝาก สามารถใช้รายการเดินบัญชีจาก Money Banking ได้ ต้องมีรายการเดินบัญชีมากกว่าเดือนละ 8,000 บาทนะครับ ระยะเวลาการใช้งานก็ต้องนานมากกว่า 2 เดือนด้วย ถึงจะสามารถยื่นผ่อนได้นะ เมื่อเรามีเอกสารและคุณสมบัติของตัวเราที่ต้องการแล้ว ไปดูการสมัครการใช้งานผ่อนมือถือ 0% จาก True Money Wallet กันเลยดีกว่า อันดับแรกเรามี True Money Wallet แล้วใช่ไหม ถ้ามีแล้วเราก็ตรงไปที่สาขา True Shop ได้เลยครับ แล้วเราก็ไปยื่นเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะให้กรอกรายละเอียด เราก็กรอกให้เรียบร้อยนะ แล้วก็รอการอนุมัติจาก SMS ขอบอกว่าไม่นานครับ แต่มันจะมีปัญหาถ้าคุณยื่นไม่ผ่าน อันนี้ก็ต้องเป็นไปตามระเบียบของบริษัทนะ เมื่อเราอนุมัติแล้วตานี้แหละ ก็นำไปซื้อมือถือได้อย่างสบายใจ นอกจากนี้การซื้อมือถือผ่อนผ่านช่องทางนี้ True Money Wallet น่ะ เรายังได้รับ True Point โดยถ้าเราจ่ายไป 100 บาทก็จะได้ True Point 1 แต้ม สมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์ทั้งร้านของ True Shop อะตั้งแต่ราคาเครื่องที่มากกว่า 2,000 บาทขึ้นไป สามารถผ่อนได้เลย 0% การผ่อนชำระค่ามือถือรายเดือนนั้น จะต้องใช้งานผ่านแอป True Money Wallet โดยชำระผ่านบิลทั้งหมด หรือจะสแกน QR Code ก็ได้ อย่าลืมเติมเงินเข้า True Money Wallet ด้วยนะครับ ช่องทางก็มีหลายช่องทางตามรูปเลย เงื่อนไขทั้งหมดนี้เป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะครับอ้อแล้วสินเชื่อนี้ออกโดยบริษัท Ascend Nano จำกัดนะครับ หากมีข้อสงสัยเรื่องวิธีการใช้งาน True Money Wallet หรือเราจะสอบถามเกี่ยวกับการสมัครผ่อนชำระมือถือ 0% สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ True Money Customer Care หรือโทรไปที่ 1240 กด 3 ครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะมีสิ่งดีๆมาอีกแน่นอน แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว